โอเคครับ ก็สวัสดีครับพวกผม GameKung นะครับ วันนี้ผมก็จะมารับของ ผู้เล่นใหม่นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมก็เริ่มรับเลยนะครับ ของ รางวัลได้เยอะมากเลยนะคนดู ไม่ควรพลาดในกิจกรรมนี้สำหรับมือใหม่นะครับ โอ้ แล้ววันนี้มันมีเรื่องเซอร์ไพรส์มาด้วยเรื่องหนึ่งนะครับคนดู เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ขออนุญาตรับของแป๊บหนึ่ง ตอน ผมไม่คิดว่ามัน จี เอ็ม ก็เขาจะเอาเข้ามาจริงๆนะคนดู เหลือจะเชื่อ โอ้ เพราะว่า แบบ เกินไปอ่ะคนดูคิดดูดิ เอาเข้ามาได้ไงอ่ะ ตู้ตู้นั้นน่ะ มาคนดูอาจจะสงสัยแล้วว่าตู้นั้นคือตู้อะไรนะครับคนดู นี่เดี๋ยวผมเข้าอันนี้แป๊บนึง นี่คนดู ตู้รวมโคนี่แปดชนิดคนดู โคนี่สล็อตมา โอ้โห ผมคิดอะไรออกแล้วคนดู เดี๋ยวผมจะทำคลิปสุ่มสุ่มเจ้าโคนี่สล็อตนี่แหละ เพราะ คลิปนี้เป็นคลิปสุ่มโคนี่สล็อตดีกว่านะ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปรับของแป๊บนึงเมื่อกี้ โอเค ผมมารับเสร็จแล้วนะคนดู หกสิบสี่ใบอ่ะคนดู ผมจะเปิดสัก สามสิบ สี่สิบใบได้ผมเปิดสี่สิบ สี่สิบใบนะคนดู เดี๋ยวรู้เลย เดี๋ยวรู้เลยโคนี่สล็อต โอ้ ผมไม่คิดว่ามันจะมานะคนดู ออกไหม อื้อหือ มงอัปลักษณ์ แมวกวักอ่ะ ส่วนเกียร์ก็เป็นเกียร์เจาะไฟนะคนดู เดี๋ยวผม รอพรุ่งนี้ดีกว่า เผื่อ เจาะแสงมานะ จะได้สุ่ม โอเค เดี๋ยวเปิดอันนี้ก่อนละกัน ยกเลิกสามครั้ง มา ดูไม่เหลืองวะ โอ้โห โอ้ เฮีย ใบเหลืองสองใบเฮีย เอ้ย ขอไปคำหยาบนะคนดู คือแบบ จะไม่เป้า โอ้ ไม่ออกว่ะ ทีมเม เมอรี่ มา ไหนๆละ เปิดได้หมดเลยแล้วกัน โอ้โห อ้าว ไม่ออกว่ะคนดู โอ้ เกียร์จัด ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมรอเกียร์อัพแสงดีกว่านะคนดู โอเค ส่วนใครจะสุ่มวันนี้ก็ผมขอให้ได้โค้ดิ้งสล็อตนะครับคนดู ส่วนทีมผมตอนนี้ก็ พัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ พีร้อยผมก็ ยังได้แค่สองร้อยอยู่อีกนะครับ เออ โอเคเดี๋ยว อัพบาวล็อกขึ้น ล่างอันนี้เลยแล้วกัน ไหนๆก็ไหนๆละ กว่าจะเก็บ ไอ้เจ้าพวกไอ้นี่ครบ โอเค เน็ตค่อนข้างช้านิดนึงนะครับ มา อืม โอเค ตอนนี้ผมก็ขึ้นยูสิบแปดแล้วคนดู มีบี้สามพันเดี๋ยวรออัพแสงมาเดี๋ยวผมค่อยสุ่ม โอเค คลิปนี้ก็ ต้อง จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวรอผมรอรอรอสุ่มอัพแสงอีกอีกครั้งนะครับคุณดู โอเค โอเค แล้วเจอกันนะครับคุณดู